สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง เรื่อง ธุรกิจตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเลือกธุรกิจตัวหนึ่งไว้ในการทำธุรกิจตอนนี้มีคนสงสัยอยู่นะครับว่า เอ๊ะทำไมผมถึงมาเลือกทำธุรกิจตัวนี้เนาะทำไมผมถึงมาทำทั้งที่ผมทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจใหญ่นะครับ เป็นทั้งเจ้าของผับ เป็นทั้งเจ้าของร้านอาหารนะครับ เคยทำธุรกิจเป็นทั้งเจ้าของร้านจิวเวลรี่นะครับ แต่สุดท้ายก็มาเลือกทำธุรกิจตัวหนึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเล็กกว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่ แต่ผมมองเลยครับว่ามันไม่ได้เล็กนะ มันไม่ได้เล็ก มันไม่ได้อย่างที่คุณคิด แต่ธุรกิจที่คุณเห็น กับความรู้สึก กับความเป็นจริง พอเราได้เข้ามาศึกษาธุรกิจตัวนี้แล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะครับอ่ะคุณเห็นใน ในในในนี่ไหมครับ ในภาพในจอไหมครับ หนังสือพ่อรวยสอนลูกครับของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ย แกเป็นคนแต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูก แล้วเขาก็จะพูดถึงพ่อรวยแล้วก็พ่อจนนะครับเขาไม่ได้มีสองพ่อเขาไม่มีพ่อสองคนนะ แต่เขานับถือ คนเป็นพ่อเนี่ยอยู่สองคน ซึ่งคนหนึ่งก็จะเป็นพ่อจน ส่วนคนหนึ่งเป็นพ่อรวย พ่อจนนี่ก็คือ ตั้งใจ ทำงานขยันทำงานเรียนจบเรียนเก่งนะครับ แต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ แต่ว่าอยู่ในระดับหนึ่ง ส่วนพ่อรวยเนี่ย เขาเป็นคนใช้ชีวิตเป็นพูดว่าใช้ชีวิตเป็นนี่ ก็ไม่ได้เรียนหนังสือเก่งไม่ได้ทำอะไรเป็น แต่รู้ว่าใช้ชีวิตยังไงจนเป็นพ่อรวยนะครับเขาก็ได้ทำหนังสือที่สองขึ้นมา หนังสือเล่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นหนังสือตัวนี้ครับ หนังสือที่ชื่อชื่อว่า เงินสี่ด้านนะครับ ของคุณโรเบิร์ตฮิยาสกิ เงินสี่ด้านของคุณโรเบิร์ตฮิยาสกิจะแบ่งคนที่ว่าพอคุณมีอาชีพการงานทำงานแล้ว คุณก็จะมีงานทั้งหมด คุณต้องถูกแบ่งออกเป็นคนในกลุ่มสี่ด้านนี้แน่นอนถ้าคุณทำงานแล้วครับ ก็จะเป็นคนกลุ่มทางด้านซ้ายกับคนกลุ่มทางด้านขวา กลุ่มทางด้านซ้ายก็จะเป็นตัว E กับตัว S ที่คุณเห็นจากทางหน้ากระดานไหมครับ ที่ทางหน้าจอไหมครับ ตัว E เนี่ยคืออะไร คือ E ก็คือ employee employee คืออะไร employee ก็คือคนที่เป็น คนทำงานเพื่อเงินเดือนลูกจ้าง คุณทำงานได้เงินเดือน หรือว่ามีใครจ้างคุณทำงาน คุณเป็นกลุ่ม E หมดนะครับ จะเป็นทั้งรายเดือน รายสัปดาห์ รายวัน หรือเป็น part time คุณก็คือ employee ทั้งหมด คือคนที่คุณโดนจ้างมาทำงานนะครับคือคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องทำงานแลกเงินนะครับ ใช้เวลาไปแลกกับเงิน อยากได้เงินเยอะๆนะครับ ก็ต้องเพิ่มรายได้ขึ้นไป ก็ได้ต้องเพิ่มเวลาการทำงานเข้าไปนะครับ แต่ถ้าวันไหนคุณไม่มีงานทำก็ก็คุณก็ไม่ได้เป็นตัวนั้นด้วยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือ S นะครับ S คือหลังจากกลุ่ม E เนี่ยแหละ พอเริ่มมีสตางค์หรือเป็นคนที่ พ่อแม่พอมีตังค์ลูกอยากเปิดร้านนะครับเป็นเจ้าของร้านก็มาเป็น S ฉันเป็นเจ้าของร้าน S นี่หนักกว่า E นะครับ เพราะว่า S เนี่ยคุณต้องทำเองทุกอย่างเลย นะครับเอาเวลาไปแลกเงินเหมือนกันแล้วก็เอาเวลาเกือบจะทั้งหมดในชีวิตไปแลกเงินด้วยนะครับ คุณไม่มีเวลาพักผ่อนคุณตื่นมาก็ต้องมานั่งเครียดตื่นมาค่าเช่าฉันเท่าไหร่แล้ววะ อ่าพอพอจ่ายค่าเช่าเสร็จปุ๊บลืมตาตื่นมาวันต่อไปก็ต้องมานั่งคิดถึงค่าเช่าเดือนต่อไปที่จะเกิดขึ้นค่าจ้างพนักงาน หนักกว่าเดิมนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นไงหมอใช่ไหมฮะหมอที่เป็น E อยู่แล้วก็มาเปิด มาเปิดร้านขายยาเงี้ย วิศวกรนะครับที่เป็น E อยู่แล้วเนี่ยก็ลงมาเปิดร้านขาย เครื่องมืออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเถ้าแก่นะครับเป็นธุรกิจ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาแลกกับเงินกลุ่มนี้เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยจริงนะครับ เรามาดูกลุ่มที่ไม่เหนื่อยกลุ่มที่ไม่เหนื่อยกลุ่มทางด้านขวา กลุ่มทางด้านขวาจะมีกลุ่มตัว B กับตัว I ผมว่าที่ตัว I ก่อนนะเพราะว่าตัว I เนี่ยมันคือ <coughs> นักลงทุน ตัว I คือคนมีสตังค์นะครับคนมีเงิน ใครๆก็อยากเป็นตัว I ผมยังอยากเป็นเลย เราก็ต้องเป็น E เป็น S เป็น B มาก่อนสะสมเงินมาเพื่อเป็นตัว I ใช่ไหมครับ ตัว I เนี่ยจะกินกินเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอามาใช้รายวันเนี่ย คุณต้องมีประมาณร้อยล้านเพื่อจะมีเงินใช้เดือนละแสนนะ นะครับนั่นคือตัว I นะครับพอข้ามตัว I ไปก็คือกลุ่มคนรวยอยู่นะเขาใช้ เขาใช้เงินแลกเงินนะพูดง่ายๆนะครับมาถึงตัว B เนี่ยตัว B เนี่ยตัว B ยังแยกย่อยเป็นสามกลุ่มนะ ในตัว B ยังแยกย่อยเป็นสามกลุ่มเลย นะครับในตัว B ก็คือ กลุ่มแรกก็ ก็คือเจ้าของ business เจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจ ผมจะบอกคุณเลยนะทุกธุรกิจเจ้าของธุรกิจมีคนเดียวมีกลุ่มคนกลุ่มเดียวที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อย่างเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยคุณไปเปิดเซเว่นเนี่ยคุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคุณเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของธุรกิจคือเจ้าของเซเว่น มันก็ยากนะครับอ้าวบอกแฟรนไชส์อันที่สองคุณสองบอกแฟรนไชส์ก็มีคนเดียวอีกชายสี่มีเกี๊ยวเนี่ยเจ้าของชายสี่มีเกี๊ยวนะครับเมื่อ นั่นคือเจ้าของธุรกิจแต่คนที่ขับรถเข็นใช้ขับรถซาเล้งชายสี่มีเกี๊ยวไปขายบะหมี่เนี่ย ไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเรียกเจ้าของร้านเหมือนกัน แต่มันมีอีกกลุ่ม ใช้เงินทุนน้อยนะครับสามารถสร้างชีวิตได้นะครับเป็นการสร้างเครือข่ายนะครับกลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่มธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายนะครับโอ้แต่พวกนี้ เยอะฮะพวกหลอกๆก็เยอะพวกไม่จริงก็เยอะ ก็ต้องสกรีนอีกต้องสกรีนอีกว่าเราจะทำกับใครนะครับ ผมสกรีนเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องสกรีนผมสกรีนให้คุณเรียบร้อยแล้ว แต่คุณพร้อมจะมา กับผมหรือเปล่าเท่านั้นเองเป็นธุรกิจที่ดีสุดๆอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับเป็นธุรกิจที่เห็นความสำเร็จของคนอื่นเป็นที่ตั้งนะครับผม นี่ครับเขาบอกว่าคนจนทำงานเพื่อแลกเงินแต่คนรวยทำงานเพื่อแลกทรัพย์สิน ทรัพย์สินคืออะไรรถบ้านไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับรถบ้านเป็นถ้ายังผ่อนอยู่เป็นหนี้สินนะครับแต่ถ้าไม่ผ่อนอยู่ก็เป็นสินทรัพย์นะครับทรัพย์สินคือสิ่งที่จะกลายมาเป็น สร้างผลประโยชน์ต่อเนื่องได้คือมี ดอกเบี้ยให้เราได้อะทรัพย์สินนะครับผม นะครับผมการสร้างเครือข่ายคือการสร้างทรัพย์สิน น่าคำนี้มาแล้วนะครับ การสร้างเครือข่ายคือการสร้างทรัพย์สิน ธุรกิจทุกธุรกิจมีเครือข่ายทั้งหมดครับ คุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ยธุรกิจเครือข่าย คือมันมีคนทำให้ชื่อเสียงมันไม่ค่อยดี แต่จริงๆ เซเว่นอีเลฟเว่นก็เป็นธุรกิจเครือข่าย ในหลายๆธุรกิจก็เป็นธุรกิจเครือข่าย ไอตัว Starbucks ก็เป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ อืมเนี่ยคุณดูภาพนี้ สมมติสินค้าเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับ ในสินค้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยต้นทุนอาจจะอยู่สี่สิบบาทนะครับ ไม่มีค่าดำเนินการอยู่หกสิบบาทในในตรงนั้น ค่าดำเนินการไปอยู่กับใครไปอยู่กับเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนั้นน่ะที่เขามีอยู่ตรงนั้นเขาก็เป็นค่าดำเนินการค่าโฆษณาค่าจัดค่าค่าทำสต็อกค่านู่นแล้วก็เป็นผลกำไรที่เกิดขึ้นเขาก็แบ่งไปที่หกสิบบาท แต่ถ้ามีธุรกิจธุรกิจหนึ่งบอกว่า เอานี้ไหม ต้นทุนมันสี่สิบบาทตายตัวอยู่แล้ว ขายลูกค้ามันก็ร้อยหนึ่งอยู่แล้ว แต่หกสิบบาทเนี่ยเรามาทำเครือข่ายแล้วแบ่งกันดีไหม แล้วพวกเราก็ออกไป ขยายเครือข่ายกัน และเอาหกสิบบาทมา เงินหกสิบบาทตรงเนี้ย เป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นของสองของหมื่นล้าน คุณคิดว่ามันมีเงินจะแบบแบ่งกันอยู่ในกลุ่มเท่าไหร่มหาศาลนะเยอะมากเยอะมากครับ ผมถึงเลือก บริษัทที่มั่นคงเขาบอกว่าให้คุณต้องหาบริษัทที่เป็นเครือข่ายที่ดีและมั่นคง มันมีอยู่บริษัทหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่ผมเลือกมาแล้วคุณก็ต้องเชื่อผมเลย เพราะผมเลือกมาแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงแล้วผมก็ทำได้จริงกับตรงนั้นนะครับ นะครับ เราจะต้องทำกับใครเราก็ทำไมเนี่ยคำถามนี้ก็ขึ้นมาแล้วเราต้องทำกับใครแล้วทำไมใช่ไหมครับ เราทำกับผมเลือกแอมเวย์ ผมเลือก Amway เพราะ Amway เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่เป็นบริษัทเครือข่ายนะครับมียอดขาย แปดพัน หนึ่งร้อย แปด แปดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปคูณเอาเองแล้วกันกี่ล้านเป็นล้านล้านอ่ะ นะครับอ่ะมาดูเมืองไทยเมืองไทย เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ สองหมื่น ล้านบาทนะครับเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่ปีสามสิบนะครับที่เข้ามาเมืองไทยจนถึงปัจจุบันตั้งแต่เหยียบขาเหยียบเท้าเข้ามาในประเทศไทยจนถึงปัจจุบันเขาเป็นบริษัทเครือข่ายที่มียอดขายสูงสุดมาตลอดนะครับโดยที่เอาปีล่าสุดเนี่ยอันดับสองถึงอันดับสิบรวมกันยังไม่ถึงหมื่นล้านเลยแต่เขาขายได้สองหมื่นล้าน แล้วคุณคิดว่าคนที่จะจ่าย intensive จ่ายค่าการตลาดให้เราอะ ได้ดีที่สุดจะเป็นใครในเมื่ออีกอีกสิบบริษัทหารกันไปหมื่นล้านคนละหมื่นคนละพันคนละพันแต่ของแต่ของแอมเวย์มีให้สองหมื่นล้าน เออมันก็เหลือเหลืออยู่แล้วแต่คนแอมเวย์ถึงมีรายได้ กันทุกทุกคน นะครับ เป็นบริษัทที่น่า ทำด้วยที่สุดในโลกถึงห้าอันดับ อันดับหนึ่งติดหนึ่งในห้าของอันดับบริษัทน่าทำงานด้วยที่สุดในโลกนะครับ มีแพลตฟอร์มนะครับที่ไม่ต้องมีลูกจ้างไม่ต้องมีค่าเช่าไม่ต้องมีอะไรซื้อมาซื้อขายโอนถ่ายได้นะครับเป็นมรดกสู่ลูกสู่หลานได้ สร้างเสร็จหยุดทำงานได้คราวนี้ต้องมาอธิบายคำนี้ด้วยเดี๋ยวต้องอธิบายคำนี้ธุรกิจเงินสดก็คือเดี๋ยวคุณได้เงินอยู่แล้วนะครับ สร้างเสร็จหยุดทำสร้างเสร็จหยุดทำรายได้ไม่หยุดครั้งนี้เดี๋ยวต้องอธิบาย หลายคนจะเถียงว่ามึงธุรกิจหยุดทำเงินยังได้ได้อยู่เวอร์ว่าอ่าใช่ไหม แล้วก็ไปถึงตรงนี้ครับสินค้าทุกหลายคุณก็รู้จักสินค้าแอมเวย์หลายๆตัว เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับไม่ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยหรืออันดับหนึ่งของเมืองสารขัน ธุรกิจสินค้าหลายๆตัวของแอมเวย์เป็นระดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ มันสุดยอดอยู่แล้วมี shop อย่างน้อยเนี่ยร้อย shop ทั่วประเทศอยู่ shop ใหญ่ๆเข้าไปซื้อได้เลยและที่สำคัญปัจจุบันเป็นระบบออนไลน์ด้วย คุณกดซื้อได้เลยทางโทรศัพท์สินค้า มันดีตรงนึงรู้ว่าว่าคนที่มาทำธุรกิจแอมเวย์อ่ะไม่ต้องสต็อกสินค้า เพราะว่าแอมเวย์เป็นผู้สต็อกสินค้าให้คุณไปทำธุรกิจที่อื่นผมไม่ได้บอกยี่ห้อนะเขาจะจ้างเขาจะให้คุณแบบซื้อทีเป็นแสนเลยเพื่อสต็อกสินค้าเพราะเดี๋ยวสินค้าจะหมดเขาจะอ้างข้ออ้างว่าเดี๋ยวสินค้าจะหมดคุณต้องรีบซื้อเก็บไว้นะสต็อกไว้นะแล้วเสร็จแล้วก็ไม่หมดแล้วก็มาทำราคาเละเทะ แอมเวย์จะแอมเวย์จะดูแลในเรื่องของราคาเลยราคาสินค้าแอมเวย์จะไม่เสีย นะครับจะไม่เละเทะ นะครับ จะมีราคาสินค้าแอมเวย์ shop จะเป็นผู้สต็อกสินค้าให้เราไม่จำเป็นต้องสต็อกลูกค้าอยากสั่งอะไรก็กดสั่งเดี๋ยวมีบริษัทส่งไปให้ถึงบ้านเลยสบายๆนะครับ นะครับแล้วยิ่งแนวโน้มตอนนี้ธุรกิจเทรนสุขภาพก็มาแอมเวย์ใช้ธุรกิจเทรนที่มัน in trend ที่สุดใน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 ตอนนี้แล้วแหละคือเทรนสุขภาพเชิงป้องกันนะครับเทรนธุรกิจความงามแล้วก็เทรนธุรกิจออนไลน์นะครับผม มันมาหมดแล้วสินค้าที่มาแนะนำลูกค้าก็เนี่ยเทรนธุรกิจเพื่อสุขภาพก็คือตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ มีบอดี้คีน้ำมันปลาดับเบิลเอ็กทุกอย่างเป็นตัวชื่อเป็นชื่อดังใครก็รู้จัก ดังนั้นเราไปแนะนำคนก็ง่ายถามว่าใครก็รู้จักบอกเขาก็กินกันมานะแล้วไงอ่ะเขากินมาแล้ว เราก็ต้องไปบอกวิธีการกินที่ถูกต้องนะครับแล้วไปบอกวิธีการกินที่ถูกต้องบางคนหลายคนกินเพราะเจอเซลล์ที่ เจอคนขายที่ไม่รู้จริง เราต้อง train ของเราให้เราเป็นคนที่รู้จริงแล้วเราก็ไปบอกเขาว่ากินเพื่อลดน้ำหนักทำยังไงกินเพื่อเพิ่มน้ำหนักทำยังไงกินเพื่อดูแลสุขภาพทำยังไงนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นธุรกิจดูแลสุขภาพของเราเองให้ตัวเราหุ่นดีผอม เราก็ข้อแรกที่เราได้จากธุรกิจเนี่ยคือเราดูแลตัวเราเองแล้วสุขภาพเราดีแล้ว ที่เราได้จากนี้ข้อต่อไปที่เราได้จากธุรกิจนี้คือ รายได้ คนเนี้ยทำมานะฮะ ได้รายได้ต่อเดือนเดือนละแสนสามจากหุ่นผอมๆจนมาเป็นคนหล่อได้รายได้ต่อเดือนเดือนละแสนสาม เนี่ยอย่างคนเนี้ยอ่ะเราดูเดือนธันวาสิบห้าธันวาหกสามเนี่ยเขาได้แปดหมื่นแปด ก็ได้เยอะแล้วนะแปดหมื่นแปดใช่ไหมครับ ผ่านมาอีกไม่ถึงครึ่งปีนะครับผ่านมาอีกไม่ถึงครึ่งปี เขาวันที่สิบสองสิงหาเมษายนนะครับเขาได้แสนห้าต่อเดือนรายได้นะครับแสนห้าต่อเดือน ไม่น่าเกลียดเลยนะครับผม เรามาดูนะครับนี่อย่างคนนี้แสนหนึ่งต่อเดือนเด็กคนนี้มหก นะครับมีรายได้แสนสอง ไม่ต้องเราไม่อยากพูดเยอะประเดี๋ยวจะเป็นการเคลมนะครับเด็กคนนี้ม หกมีรายได้แสนสองคุณคิดว่า เขาจะไปทำอะไรในชีวิต เขาไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เรียนจบมาจะไปทำสมัครทำงานไหมไม่ไม่ต้องแล้วได้เขาแสนสองแล้วอ่ะ ผมฝากคำนี้ไว้ก่อนเราไม่มีทางรู้นะครับว่าสิ่งที่เราทำจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับถ้าหากไม่ได้ลองทำดูสักครั้งหนึ่ง ผมเลือกที่จะทำกับบริษัท ผมเลือกที่ทำกับบริษัทที่ เป็นอันดับหนึ่งของโลกที่เป็นอันดับหนึ่งประเทศไทยที่มียอดจ่ายให้กับนักธุรกิจ ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ มีนักธุรกิจกี่คนไม่รู้แต่เขาจ่าย เจ็ดหมื่น ล้านบาทไปแล้วให้เราต่อปี ดังนั้น นะครับ เจ็ดพัน ล้านบาทต่อปีให้เราไปแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นตัวเลขที่ มันไม่ได้เคลมเป็นตัวเลขที่คุณเปิดหาได้ใน ภาคธุรกิจนะครับว่าเขาจ่ายให้กับใครมีการเสียภาษีถูกต้องเป็นธุรกิจที่ถูกต้องอันดับหนึ่งของประเทศนะครับมีคนดังคนมีชื่อเสียงมากมายทำและทำมานานทำมาตั้งแต่ปีสามสิบจนปัจจุบัน ไม่ต้องห่วงว่าเป็นธุรกิจที่หลอกลวง เขาถึงบอกว่าในหนังแมทริกซ์คุณเห็นไหมครับในหนังแมทริกซ์เขาบอกว่าถ้าคุณมียาสองเม็ดให้คุณเลือกเม็ดหนึ่งบอกคุณกินเม็ดสีฟ้ากลับไปนอนแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมกับอีกเม็ดหนึ่ง ผมชวนคุณ มา ลอง อยู่ ในโลกแห่งความมหัศจรรย์ของเรา มาเดินด้วยกันกับผมไปกับผมแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนไป คุณสนใจจะมากับผมไหมครับ